สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้อยู่ในสวนหลังบ้าน ทำความสะอาด ทำความสะอาดฮั้วสะอาดสวน จักหน่อยก็สิได้หดน้ำต้นไม้ จักหน่อยก็สิได้หดน้ำต้นไม้แล้วค่ะ <coughs> เพื่อนคะ หดน้ำต้นไม้ทำความสะอาด อากาศหนาวหนาวสิได้กี่ข้าว กี่น้ำกับมื้อนี้ล่ะ อยู่บ้านมากินข้าวนำกันเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิได้ลาบงัว พ่อใหญ่สิไปซื้องัวมาลาบ เพื่อนขา ลาบงัว ลาบงัว ลาบงัวนำกัน โอ้ อากาศจะแม่นดีหลาย อากาศจะแม่นดีหลาย จักหน่อยก็สิได้ นี่ล่ะ หดน้ำต้นไม้ หดน้ำต้นไม้ อยู่เทิงหลังคาลงมาไปล่ะ เคียน่ะ ยายดึงเคียออกเนี่ย
เหล็กเราตัวนั้น
ฮะ อ๋อ เก็บทำความสะอาดสวน อากาศบ้านๆ บ้านนอก บ้านนอก พาเพื่อนๆ มาเบิ่ง อากาศบ้านนอก ทำความสะอาดสวน บ้านๆ เฮาค่ะ บ้านๆ อากาศดีดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นี่คือมุมสวนหลังบ้าน ต้นบักฮุ่งบักหอย อย่าเพิ่งเอาไม้ใส่หลาย อ้อยสิค่อยใส่ดอก อ้อยย้าน ต้นบักฮุ่งบักหอย
นี่ มันบ่แห้ง
เออ นี่ละ ให้มันค่อยไปนี่ละ
เอามาจุดตรงนี้
ทำความสะอาดค่ะเพื่อนๆ ค่ะ จ้า มื้อนี้ก็บ๊ายบาย